ความจริงเนี่ยมันยังมีเรื่องซึ่ง ซึ่งเราเป็นห่วงแล้วก็สับสนอยู่
ครับ
เช่นเรื่องผมยกตัวอย่างนะครับท่านท่านนทีและอาจารย์เสน่ห์เช่นเรื่องการแปรสัมปทาน
ฮะ
สองจี อย่างเงี้ย
เออเนี่ยมี
อันนี้ก็ฟังแล้วงงๆอยู่นะฮะ
เออทำไม
ว่า
ก็มันมี สามจี ทำไมต้องแปล สองจี อีกนะฮะ
เออแล้วก็ยังมีเรื่องเรื่องอันนี้ อะไรเนี่ย ที โอ ที กสทที่ไปร่วม เอ่ออะไรที่ให้ สามจี อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออทำไมเขามีอยู่แล้วนะ
แล้วแล้วมันจะทำยังไงกับพวกนี้ถ้ามี สามจี เข้ามา รวมทั้งประเด็น ผมเพิ่งได้ข่าวเมื่อวานมีคนฟ้อง ท่านนทีอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่ไหม แล้วไอ้พวกฟ้องเฟิ้งเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการประมูลมันสะดุดไหม
เออ
จริงๆแล้ว
การการฟ้องไม่น่าทำให้กระบวนการสะดุดนะครับจริงๆก็ก็ผมว่าเป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะครับการตรวจสอบเป็นเรื่อง
ผมก็เป็นห่วงท่านนะ
คือการตรวจสอบเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมก็
ครับ
โทษเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านจะงงนี่ฟ้องเรื่องอะไร
ครับ
อ่า
ครับ
มาฟ้องเรื่องอะไรไม่ใช่ว่า
ก็ได้ข่าวว่า ให้ท่านเล่าดีกว่า
ได้ข่าวว่าท่านตั้งราคาขั้นต่ำต่ำไปใช่ไหมครับ
อันนั้น
มาเขาฟ้องยังไงนะครับเรื่องฟ้องนี่ท่านละเอียด
ผม คือ อันนี้ผมก็คือคือ คือผมก็อ่านจากข่าวเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับคือว่าก็มีข่าวว่า
อาจจะข่าว
มี ท่านประธานกรรมาธิการ เทคโนโลยีของวุฒิสภา
อ่า
ครับ
เนี่ยนะครับท่านประสิทธิ์โพธิสุทนเนี่ยท่านก็
ครับ
ไปฟ้องกับกทชนะครับท่านก็เป็นคนแถลงข่าวเอง
ปปปปช
ปปชปปช
ปปชนะครับปปชนะครับว่า
ปปชอ๋อ ครับ
ผมเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายเพราะว่าไปตั้งราคา เริ่มต้นการประมูลเนี่ยต่ำไป
ไอ้หมื่นสองพันแปดร้อยเนี่ยนะ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยล้านต่ำไปท่านอยากจะให้ตั้งที่ สามหมื่น ล้านนะครับ
อืม
อ๋อ
ก็ก็
สามหมื่นเลยเหรอ
ครับ
สามหมื่นล้านสามหมื่นล้าน
ก็ ก็เป็นก็เป็นความห่วงใยแล้วก็เป็นการตรวจตรวจสอบที่ผมว่าถูกนะครับแล้วก็สำหรับผมเองก็น่าภูมิใจเพราะว่าท่านฟ้องผมคนเดียว
ครับ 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 เอ้าเหรอกทชตอนนี้มีกันอยู่กี่คนนะ
เจ็ด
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 คนครับ
คนอ๋อฟ้องท่านนทีคนเดียว
คน
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ทำอะไรด้วยตัวของผมเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดยปกติทุกอย่างมันก็เป็นมติของกทชเจ็ดคนนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มันในถ้าดูตามกฎหมายที่ก่อตั้งกทชก็คือไม่เคยไม่มีมาตราไหนเลยที่บอกถึงอำนาจของกทชหนึ่งคนมันเป็นกทชเจ็ดคนทั้งสิ้นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าก็การฟ้องผมคนเดียวก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจว่าเออท่านก็ฟ้องผมคนเดียวนะครับแล้วก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทก็อย่างที่ผมเรียนกับอาจารย์นะครับว่ามันเป็นราคาที่เกิดมาจาก ผลลัพธ์ทางวิชาการนะครับจากที่ปรึกษาระดับโลกของเราสี่รายนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็เป็นราคาที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน บางคนก็บอกว่า มันควรที่จะเป็น สองพัน ล้าน
ครับ
บางคนก็บอกว่าควรเป็น ห้าหมื่น ล้าน
ครับ
บางท่านก็บอกว่าควรเป็น สามหมื่น ล้านนะครับซึ่งเป็นราคาที่พูดง่ายๆว่า
อืม
ทุกคน
มัน
ไม่ได้ มีความเห็นที่แตกต่างที่หลากหลายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับถ้าเป็นความเห็นที่มาจากอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยเรารับไม่ได้ครับ
อืม
ต้องเป็นความเห็นที่มันเป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็ ความเห็นที่ท่านเสนอมาว่าควรเป็น สามหมื่น ล้านเนี่ยมีความเห็นอยู่สองความเห็นครับ หนึ่งก็คือบอกว่ามีผู้ประกอบกิจการบางรายบอกว่ากี่หมื่นล้านก็จะสู้
อืมก็ทำไมไม่เอาเยอะๆเสียเลยอ๋อ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ความเห็นที่สองก็คือบอกว่าทางทาง ที ดี อาร์ ไอ นะครับเคยบอกว่า สามแสน กว่าล้านซึ่งท่านอาจารย์สมเกียรติวันนั้นที่มีการรับฟังความคิดเห็นอาจารย์สมเกียรติก็มาบอกว่า
ครับ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยท่านเห็นว่าควรจะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับซึ่งก็ใกล้เคียงกับของเราของเราก็
อืมครับ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านก็ห่างกันสองร้อยล้านนะครับ ทีนี้ถามว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งบอกว่าควรจะเป็นราคาสามกี่หมื่นล้านก็ได้ก็จะสู้เนี่ยเราควรที่จะไป
ตั้งราคาตามนะ <laughs>
เห็นเห็นเห็นด้วยตามนั้นไหมผมว่าไม่ใช่ครับเพราะว่าการตั้งราคาสูงก็คือมันก็เป็นเหมือนกับการล็อกสเปคให้กับรายใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะ
ครับ ครับ อ่า คนที่ไม่มีตังค์ก็สู้ไม่ได้
คนที่ไม่ตังก็สู้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเรา
อืม
ไม่ว่าจะไปด้านน้อยหรือด้านมากก็ก็โดนทั้งนั้นแหละครับโดนโดนทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้น
มีโอกาสถูกฟ้องทั้งนั้น ครับ
สิ่งที่เราต้องยืนอยู่คือเรากำลังวางราคาบน หลักวิชาการที่ถูกต้องนะครับหนึ่งประการที่สองต้องมีการแข่งขัน
ครับ
อย่างเงื่อนไข
ครับ
เอ็น ลบหนึ่ง ที่ผมเรียนนะ
ครับ
ต้องมีการแข่งขันการแข่งขันนะถ้ามีการแข่งขันตั้งราคาที่ศูนย์บาทก็ไม่เป็นไร เพราะว่าท้ายที่สุดมันก็จะไปสู่ราคาสุดท้ายของการแข่งขันอยู่ดีนะครับหมื่น
อืมก็ก็ อืมครับเพราะอันนี้เป็นแค่ราคาขั้นต่ำ
ถูกต้องครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านจะไม่มีความหมายใดๆเลยเมื่อมีการเคาะครั้งที่หนึ่ง
อืม
แต่ถ้า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านจะมีความหมายถ้า เราบอกว่าเข้ามาสามคนสามใบเราก็ให้เขาไปเลยอันนั้นจะมีความหมายนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านจริงๆไม่มีความหมายและไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
เขาต้องมาประมูลกันอยู่แล้วเขา
ใช่ครับ
เป็นตัวตั้งต้น
จะต้องรู้ว่ามูลค่า
ใช่
อืม
ของเขาเป็นเท่าไหร่
ควรเป็นเท่าไหร่ครับ
ต้องสู้กันไปถึงจุดตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ที่ที่มีการตรวจสอบที่ถูกต้องผมผมก็ยอมรับครับ
ครับ ท่านจะต้องไปปปชขึ้นสงขึ้นศาลไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ท่านชอบชอบ
เพื่อส่วนรวมครับ <laughs> ก็อ๋อ
ท่าน ท่านสั่งอาหารล่วงหน้าไหมครับ
เอ้ย
เดี๋ยวเราพักนะครับหลังพักจะกลับมาถามท่านนทีอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า งานต่างๆของกทชที่ผูกกับ สามG มันมีอะไรและจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ครู่เดียวครับ กลับมาพบกับ Money Talk Live นะครับเราอยู่กับ พันเอกดร.นที ศุกลรัตน์กรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติคุยกันเรื่อง สามจี
แล้วตะกี้ก่อนพักเนี่ยนะครับเราก็ได้คุยว่าท่านก็โดนฟ้อง
ท่านก็โดนฟ้องครับ
นะฮะแต่ว่า
แต่ท่านยังไม่ได้บอกว่าชอบอาหารอะไร
ไม่ได้ชอบแล้วแต่ว่าก็มีข่าวดีสำหรับท่านนิดหนึ่งว่าช่วงหลังถ้ามีอะไรปั๊บเนี่ยเขาไม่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 ใส่โซ่ตรวนแล้วฮะช่วงหลัง
อ๋อครับ
เขาก็จะหาอย่างอื่น
เขาจะให้อย่างอื่นใส่
ครับ
อันนี้ท่านก็จะสบายขึ้นครับ
ครับครับ
ผมไม่มีผมผมให้กำลังใจนะว่าเพราะว่า
ไม่หรอก อันนี้มันประโยชน์ของประเทศชาตินะครับอันนี้ประโยชน์ประเทศชาติ
อ่า ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งว่าแต่ที่เรามีกฎเกณฑ์ว่ายังไงสิ้นปีนี้นะภายในภายในระยะเวลาตามกฎหมายเลยเนี่ย
ครับ
สามจี ต้องคลอดมาถูกไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีการประมูลอะไรต่างกันแล้วเกิดมีการฟ้องร้องกันขึ้นมามันช้าไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไหมครับ
คือมันส่งผลกระทบแน่ครับถ้าเกิดว่ามันมีการฟ้องร้องหรือว่าศาลมีการคุ้มครองเพื่อให้หยุดกระบวนการนะครับแต่ผมก็อยากเรียนอาจารย์ว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติครับคือเราทุกคนเนี่ยต้อง
อืม
เชื่อมั่นนะครับแล้วก็
ครับ
ยึดถือในสิ่งที่เป็นคำพิพากษาของศาลหรือว่าคำสั่งของศาลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ผมก็หวังว่า
จะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
กระบวนการ อันนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการฟ้องร้องแล้วไม่มีการคุ้มครองให้กระบวนการยุติเราก็เดินหน้าต่อไปตามกระบวนการนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ทางศาลเองท่านก็คงต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอนทุกประการหรือไม่นะครับ
ครับ
ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่าเราได้ดำเนินการกระบวนการทุกอย่างด้วยความโปร่งใส
โปร่งใส ครับ
และเป็นธรรมแล้วก็ถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับแล้วก็เราก็มองว่านี่คือประโยชน์ของประเทศไทยนะครับแล้วก็
ครับ
มันควรที่จะเดินไปข้างหน้านะครับส่วนว่าถ้ามีใครบางคนที่คิดว่าตัวเองเสียประโยชน์หรือว่าคิดว่ากระบวนการไม่ถูกต้องไปฟ้องศาลอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับแล้วก็เราก็เราก็ต้องว่ากันไปตามนั้นครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ท่านนทีฮะ การแปรสัมปทานที่กระทรวงการคลัง
อืม
ประกาศแล้วก็ตอนนี้คุณจุติเป็นประธานชุดที่ทำงานกันอยู่เนี่ยว่าว่าจะว่าจะต้องแปรสัมปทานเดิมซึ่งให้อยู่กับออเปอเรเตอร์สามเจ้า
อ่า คุณจุติไกรฤกษ์นะฮะ ครับ
นะแปลใหม่มาซึ่งทำ สองจี อยู่เนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมาผูกกับ สามจี แล้วมันจะทำให้ สามจี ล่าช้า มีมีส่วนไหมฮะ
คืออย่างนี้
เกี่ยวไหมฮะจริงๆเกี่ยวไหมฮะ
จริงๆไม่เกี่ยวครับอาจารย์ครับไม่เกี่ยวครับแล้วก็ผมก็คิดว่าท่าน
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะ อ่า
รัฐมนตรีกรท่านรัฐมนตรีจุติแล้วก็รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะครับท่านก็ได้แสดงความเห็นตรงนี้ชัดเจนนะครับว่ามันไม่เกี่ยวกันมันเป็นสองทางที่ขนานกัน
ครับ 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 หมายความว่ากทชประมูล
นะครับ
สามจี ก็ว่าไป
ก็ว่ากันไปครับ
ไอ้แปรสัมปทานสองจี
ครับ
ก็ว่าไปไม่เกี่ยวกัน
ครับ ครับ
ไอ้นี่ประมูลไปไอ้นี่